อ่าขอดูองค์นี้หน่อยครับ
ได้ครับ
อันนี้นางกวักหลวงเอ้ยหลวงพ่อกวยไหมครับเนี่ย
สุดเลยนะครับ หลวงพ่อกวยครับ
เอ่อเท่าไหร่ครับ
เอ่อเอาพันห้าครับพี่เปิดพันห้าก็แล้วกันครับผม
พันห้า พันห้าใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าอันนี้เดี๋ยวผมวางนี่ก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอดูองค์นี้องค์นี้หน่อยฮะ
ได้ครับ
เอ่อสมเด็จ
อาจารย์หนูครับ
อาจารย์หนู
ครับ
เท่าไหร่ครับองค์เนี้ย
เอาพันห้าเท่ากันแล้วกันครับ
พันห้าเหรอครับ
ครับ
โอ้หลังหนุมานด้วย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมวาง
พระแท้ดูง่ายครับ
แพ้แพ้ดูง่ายเลยเอาวางนี่ก่อนครับ
ครับ ครับ
อันนี้พุทธกวัก
พุทธกวักพ่อกวยครับหลวงพ่อกวยครับ
ก็กลวยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอาเท่ากันแล้วกันพี่เห็นพี่นั่นสององค์เอาพันห้าเท่ากันครับ
พันห้าใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่าเป็นสี่พันห้า
ครับ
เอางี้ผมต่อพี่คำนึง เอาสามองค์เนี้ยผมขอองค์ละพัน
องค์ละพันเหรอครับ
ครับ ถ้าได้ผมเอาหมดเลย ราคาชุบ
จัดไปพี่จัดไปครับจัดไปครับจัดไปครับขอบพระคุณครับ
อ่าโอเคครับผมขอบคุณครับอ่านี่นะครับ